ที่เว็บไซต์ dropmark dot in อ้างว่ากำลังเดินหน้าผลิตแอปพลิเคชันที่น่าสนใจตัวหนึ่ง ซึ่งผู้ใช้จะสามารถคลิกเมาส์ลากวาง หรือที่เรียกกันว่าในแบบ drag and drop ผู้ใช้จะสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้สำหรับการเก็บข้อมูลที่น่าสนใจ การแชร์ข้อมูลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงวิดีโอชื่อเว็บไซต์ หรือข้อความระหว่างการสนทนาออนไลน์ก็สามารถทำได้ ในเว็บไซต์บอกสรรพคุณเอาไว้นะครับว่าจะสามารถช่วยในการประชุมหรือการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นมีการเขียนกำกับว่านี่ไม่ใช่รูปแบบของโซเชียลมีเดียเหมือนกับที่กำลังนิยม แต่เป็นรูปแบบการจัดการและก็แชร์ไอเดียในแบบที่ง่ายกว่า การลากวางในแอปตัวนี้สามารถทำได้ทั้งในแบบออนไลน์และจากบนเครื่องของผู้ใช้ด้วย เช่นถ้าหากต้องการเก็บข้อมูลบนภาพเว็บไซต์ที่น่าสนใจ ก็ลากภาพนั้นเข้ามาวางได้ทันที ขณะที่ผู้ใช้ยังสามารถลากภาพภายในคอมพิวเตอร์เพื่อแชร์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ไปยังผู้ใช้คนอื่นๆที่ไม่จำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน เพราะว่าตัวแอปนั้นจะสร้าง ยู อาร์ แอล ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้ส่งไปให้เพื่อนๆได้ทันที และแม้ว่าจะเป็นเพียงจุดพิกัดบน Google Map ก็ยังสามารถลากเข้ามาวางแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ แอปพลิเคชันตัวนี้ยังไม่เปิดให้ใช้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปกรอกอีเมลเพื่อขอรับข่าวสารแล้วก็ใช้งานโปรแกรมในฉบับทดลองได้ที่ dropmark dot in นะครับ ตามไม่ทันหรือจดชื่อเว็บไซต์ไม่ทันสามารถติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบวิ ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ